จ้าติ๊กเสิร์ฟมา ครูก้องเปิดหนึ่งยกเข้าไปครูก้องว่าไงปักเข้าให้เรียบร้อยเอา ต่อ6เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหลังเท้าเจ้าติ๊กยกเข้ามาเจ้าติ๊กว่าไงบินมาจากท้ายสนามเอาแล้วครูก้องเกี่ยวติดครูก้องบินเหมือนกันเรียบร้อยโอ้โห เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าติ๊กว่าไงปักเข้าให้โอ้โห เจ้าติ๊กแค่ประคองมานะครับครูก้องเสียจังหวะในการเปิดลูก เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอาแล้วเอายกเข้าไปปักเข้าให้เอาโดนเกี่ยววิ่ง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 เอายกเข้าไปโอ้โห เอาเสิร์ฟไปเจ้าติ๊กเปิดหัว เอารวยยกเอาแล้วยกเข้าป่าเข้าดงแล้วครับตอนนี้ โอ้7-6แล้วครับเอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าติ๊กเขียวมาโอ้โห ครับเอาเสิร์ฟมาไล่เส้นเอาเปิดหนึ่งเอายกเข้าไป ปักเขาให้เอาโอ้โหฟาว ไปถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาปักเขาให้โอ้โหออกไปท้ายสนามนะครับ เยี่ยวตัวเตะนะครับ7-7แต้มเท่ากันนะครับเอาเสิร์ฟไปเจ้าติ๊กเปิดหัวเอาเปิดไม่ออกเอายกเข้ามา ปักเขาให้โอ้โห7-7นะครับเจ้าติ๊กเสิร์ฟมาเอาเปิดหัว เอายก ปักเขาให้เรียบร้อยโอ้7-7นะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าติ๊กเปิดหัว ยกเข้ามาเจ้าติ๊กปาดมาเอาโดนเกี่ยวเอายังอยู่ไหมยังอยู่ไหมเตะเข้าไปก่อนเอาว่าไงเอาว่าไงว่าไงมองมา8-7นะครับครูก้องขึ้นนำนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอาแล้วครับ9-7นะครับตอนนี้ เอาเสิร์ฟไปโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ7-9เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง เอายก เอากระทืบไปอย่างสวยงาม เอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าติ๊กปักเขาให้โอ้โห7-9เอาเสิร์ฟมาถูกก้องเปิดหนึ่งเอา โอ้โหเสียจังหวะนะครับ8-9เจ้าติ๊กเสิร์ฟมาโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้าม9-8เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เจ้าติ๊กยกเข้ามาเจ้าติ๊กปักเขาให้โอ้โห 8-9นะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัว เอายก ปักเขาให้โอ้โห9-8 8-9เอาเสิร์ฟมา โอ้โหเสิร์ฟออกนะครับ9-8ผู้กองเสิร์ฟไปเจ้ารวยเปิดเอายกเข้ามาเจ้าติ๊กปักเขาให้โอ้โห8-9ครับเจ้าติ๊กเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายก9-8เอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเขาให้โอ้โห8-9พี่หลวยขอเสิร์ฟบ้างนะครับ เอาเปิดหนึ่ง ยกเอายกห่างเตะโอ้โหเอาแล้ว กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจแค่นี้แอดมินก็ดีใจแล้วครับ เชียร์ได้เลยครับอย่าพิมพ์ตาราคาต่อรองเข้ามาก็พอครับ9-9เสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปว่าไงปักเขาให้โอ้โหเรียบร้อยดี เอาละครับ แต้มเข้ากัน9-9นะครับ เอายกเข้ามา เฉียวมาโอ้โห เอาแล้วครับ เอาละครับแต้มเท่ากันที่9-9นะครับ เอาเสิร์ฟ เอาเปิดหนึ่งยก ปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห เอาเสือไปเจ้าติ๊กเปิดหัว เจ้ารวยยกเข้ามาเจ้าติ๊กเตะเอาโดนเข้า ยกเข้าไปปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห เอาละครับเราอยู่ในเกมต่อครับ10-9นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกเอาเจ้าติ๊กเตะมาจากสายคอร์ดโอ้โห เอาเสิร์ฟไปเอาเปิด เอายก ปักเขาให้โอ้โห ทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเอาเปิดหนึ่งเอายก เฉียวไปเรียบร้อยโอ้โห11-9นะครับแต้มเดียวเกม เอาแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับยังล็อกอยู่นะครับ9-11พี่รวยเสิร์ฟมา โอ้โหลูกลง เอาแล้วครับไล่มาเป็น10-11แล้วครับ เจ้าบอย เตะมีเตะไหม 2-2
FC พี่บอยนี่แหละ
มีนะครับบุรีรัมย์เดินสายนะครับ
พี่บอย ใจเข้มรออยู่นะ
เบิร์ดบอยบุรีรัมย์เดินสายนะครับเจอกับ ทีมงาน ออกเงินนะครับ ในเหลี่ยม2-2นะครับ10-11เปิดหัว เอายก ปักโอ้โห เรียบร้อย
เยี่ยมเยี่ยมจานเยี่ยม
เอาละครับเกมไม่เกมนะครับพี่ก้องเตะดีมากครับใช่ครับวันนี้ถือว่ามาดีนะครับได้พักผ่อนเต็มที่นอนหลับ เกมไม่เกม11-10 เกมไม่เกม เปิดหนึ่ง เอายก โอ้โหเตะออกแล้วครับ จบเกมแล้วครับ ผูกก้องชาแนลเอาชนะติ๊กสเปิร์มพิฆาตกับ พี่รวยไปด้วยสกอร์12-10นะครับโอ้โหอย่างสุดมันนะครับ จบเกมนะครับบุรีรัมย์เดินสายเอาชนะไปด้วยสกอร์12-10อย่างสุดมันนะครับเดี๋ยว